สำหรับคนที่เข้าร่วมแล้วยังสามารถเชิญชวนเพื่อนๆเข้ามาเข้ามาร่วมกิจกรรมด้วยกันได้นะครับ แล้วก็ขอความกรุณาทำแบบฟอร์ม pre-test ที่อยู่ในแชทนี้ด้วยนะครับผมขอบคุณมากๆเลยครับ อ่าตอนนี้ก็หนึ่งทุ่มสี่สิบเอ็ดนาทีแล้วเราก็ขอเริ่มกิจกรรมกันเลยแล้วกันนะครับ ครับก็ขออนุญาตแนะนำตัวก่อน สวัสดีครับผมนายกฤษฎิ์อธิกะชื่อเล่นชื่อป๊อปอายนะครับผมเป็นนักศึกษาชั้นปีที่หนึ่งของมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ครับผม โดยกิจกรรมของเราในวันนี้ก็คือ Media Literacy การรู้เท่าทันสื่อยั้งคิดสังเกตตรวจสอบแล้วก็นำใช้นี่เองครับ ไปหน้าต่อไปเลยครับ โดยก่อนที่เราจะเริ่มกิจกรรมของเราเนี่ยผมมีคลิปวิดีโอคลิปวิดีโอหนึ่งอยากให้ทุกคนเนี่ยได้ดูกันเลยครับ ครับเปิดเลยครับผม
Still out front. Look at that speed down the main straight. three twenty-seven kilometers an hour from a wheelchair.
Away from the Ferrari and the Mercedes.
It is unbelievable.
Absolutely unbelievable.
Absolutely unbelievable.
ครับก็เผื่อเผื่อคนดูไม่ทันอีกรอบอีกรอบ
Still out front. Look at that speed down the main straight. three twenty-seven kilometers an hour from a wheelchair.
Away from the Ferrari and the
อ่า
It is unbelievable.
Mercedes. Absolutely unbelievable.
Absolutely unbelievable.
อ่าโอเคครับก็ไม่แน่ใจว่ารู้จักกันไหมแต่คนที่นั่งอยู่บนรถเอ่อ เอฟ วัน เมื่อกี้เนี่ยเขาคือสตีเฟนฮอว์กิงนะครับเป็นนักฟิสิกส์เนี่ยที่ร่างกายของเขาเนี่ยเป็นเขาเป็นผู้เป็นคนไร้ความสามารถเนาะถ้าภาษากฎหมายไทย ก็คือเขาไม่ใช่คนที่จะไปขับขับ เอฟ วัน แข่งได้เลย ซึ่งก็อย่างเห็นได้ชัดเลยว่าภาพเมื่อกี้เนี่ยเป็นคลิปวิดีโอที่สร้างจาก เอ ไอ นะครับเพราะมีเอ่อ watermark ของโซระอยู่ด้วย ครับก็ไปหน้าต่อไปได้เลยครับ ครับก็ไอเรื่อง Media Literacy นะ ผมเชื่อว่าทุกคนในเนี้ยแบบเก้าสิบหรือแบบแทบจะ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยคิดว่ามันเป็นเรื่องที่แบบโคตร simple นะถ้าไม่ใช่คนที่อายุแบบน้อยมากๆจนแบบยังไม่มีโทรศัพท์ยังไม่ได้เข้าถึงอินเทอร์เน็ตหรือไม่ก็แบบอายุสูงมากๆมากๆมากกว่าแบบหกสิบ เจ็ดสิบขึ้นไปที่อาจจะแบบไม่ได้คุ้นชินกับการใช้อินเทอร์เน็ตแล้วก็อยู่ในโซเชียลมีเดียบ้างขนาดนั้นเนี่ยคงคิดว่าการรู้เท่าทันสื่อเนี่ยเป็นคอนเซ็ปต์ที่ง่ายๆแล้วก็แบบ simple มากๆใครๆก็รู้เนาะ เพราะว่าแบบแล้วก็อาจจะคิดว่าไอ้เรื่องเนี้ยมันไม่ใช่เรื่องที่แบบใหญ่โตหรือไม่ใช่เรื่องที่แบบได้รับความสนใจอะไรมากขนาดนั้นนะครับซึ่งผมก็ต้องขอบอกเลยว่ามันไม่ใช่เรื่องจริงนะครับเพราะว่ายิ่งในยุคปัจจุบันเนี่ยที่โซเชียลมีเดียมันสามารถเข้าถึงง่ายการสร้างคอนเทนต์หรืออะไรก็ตามไม่ว่าจะทั้งผ่าน Facebook ไอ จี TikTok เนี่ยทุกคนเนี่ยสามารถจะแชร์คอนเทนต์ของตัวเองเนี่ยได้ง่ายมากๆมันทำให้ข้อมูลพวกนี้มีโอกาสสูงมากๆเลยนะที่จะทำให้เกิดการแพร่กระจายของข้อมูลปลอมข้อมูลบิดเบือนในรูปของข่าวปลอม fake news นั่นเองครับที่ส่วนใหญ่เขาเรียกกันเนาะ ครับไปหน้าต่อไปเลยครับ ครับ นี้ก็เป็นแบบตัวอย่างเนาะว่าแบบที่ผมจะยกว่าเพราะอะไรเนี่ยไอ้ปัญหาเรื่อง เอ่อ Media Literacy แล้วก็ภาพ เอ ไอ หรืออะไรพวกนี้เนี่ยมันไม่ใช่ปัญหาที่เล็กนะครับ ก็ถ้าถ้าเห็นกันอยู่คืออันนี้เนี่ยมันเป็นรูปแรคคูนที่มาหลังบ้านเนาะอยู่บนแทมโปลีน ผมเชื่อว่าแบบถ้าคุณอยู่ในโซเชียลมีเดียเนี่ยน่าจะเคยเห็นกันมาบ้าง ดูรูปต่อไปเลยครับ นี่ครับรูปต่อไปก็เป็นแมวกับหมาป่าเนาะอยู่ด้วยกัน ซึ่งแบบในคิดในความเป็นจริงอ่ะมันแบบมีโอกาสเกิดขึ้นไหมก็อาจจะมีแต่มันก็คงจะแบบไม่ไม่ไม่อยู่ในรูปนี้หรือเปล่าแบบ มันดูแปลกๆนะซึ่งไอ้รูปพวกนี้เนี่ยมันเป็นสิ่งที่เรียกว่า deepfake ครับก็คือคลิปหรือว่าภาพเนี่ยที่ เอ ไอ เนี่ย generate ขึ้นมาได้เองครับ ครับไปรูปต่อไปเลยครับ ซึ่งไอ้ปัญหาเรื่องนี้เนี่ยมันเป็นที่น่าสนใจมากๆเลย ถึงขนาดที่มหาวิทยาลัย University of Cordoba ของประเทศสเปนเนี่ย ทำเป็นวิจัยทำเป็น paper ขึ้นมาแล้วก็ โพสต์ลงในเว็บข่าวของเว็บหนึ่งครับ ซึ่งจากที่เห็นในรูปนี้ เขาจะพูดถึงภัยที่อาจจะเกิดขึ้นจะที่อาจจะเกิดขึ้นได้จากการเผยแพร่แล้วก็การเกิดขึ้นของคลิปวิดีโอ เอ ไอ เนี่ยที่เกี่ยวกับสัตว์นะครับ เพราะว่า ไอ้คลิปวิดีโอพวกนี้มักจะทำให้สัตว์ที่โผล่มาเนี่ยมีลักษณะแบบคล้ายๆมนุษย์ คล้ายๆถ้าเปรียบเทียบกับภาพพจน์ของไทยเนี่ยก็จะเป็นบุคลาธิสถานนะครับ แต่บุคลาธิสถานของไทยเนี่ยมันคือการที่ object หรือว่าวัตถุเนี่ยทำพฤติกรรมคล้ายๆมนุษย์ส่วนอันนี้จะเป็นสัตว์ไม่ว่าจะเป็นหมาหมาป่าแมวเสือสิงโตอะไรก็ตามเนี่ยทำพฤติกรรมที่เชื่องแล้วก็คล้ายมนุษย์มากขึ้นครับ ซึ่งมันอาจถ้าคนที่รู้เนี่ยแล้วเข้ามาดูมันก็คงจะไม่ใช่ปัญหาอะไรเพราะแบบมันดูออกง่ายมากๆเลย แต่ถ้าสมมติว่าไอ้คลิปวิดีโอพวกนี้แพร่กระจายไปมากๆมากๆจนแบบปัญหายาวนานเนี่ยมันจะอาจทำให้ concept ของคนที่ไม่รู้หรือเด็ก อาจจะแบบเข้าใจผิดว่าสัตว์ที่เราเห็นอยู่สัตว์ป่าอะไรพวกนี้มันเชื่องแล้วก็สามารถเข้าไปคลุกคลีได้ง่ายๆ ซึ่งก็อาจจะเกิดก่อให้เกิดอันตรายได้ครับผม ครับไปหน้าต่อไปเลยครับ ครับก็เหมือนอย่างที่ผมพูดไปว่าพวกข่าวปลอม ข้อมูลปลอมข้อมูลบิดเบือนอะไรพวกนี้ คือถ้าแบบคนส่วนใหญ่ถ้าได้ยินตามโลกอินเทอร์เน็ตก็คงจะได้ยินแต่แบบข่าวปลอมเนาะ fake news fake news ระวัง fake news อะไรพวกนี้ แล้วก็ความเหลื่อมล้ำทางข้อมูลเนี่ยมันแตกต่างกันแล้วก็แบบมีความหมายว่าไง ครับไปหน้าต่อไปเลย ซึ่งข้อมูลพวกนี้เนี่ยเราเอามาจากศูนย์ต่อต้านข่าวปลอมของกระทรวงกระทรวงเทคโนโลยีหรือกระทรวงอะไรผมไม่แน่ใจ แต่สามารถ search อินเทอร์เน็ตตอนนี้เลยก็ได้ครับ โดยเขาเนี่ยให้บัญญัติไปว่าข้อมูลปลอมเนี่ยคือข้อมูลที่ผิดหรือว่าไม่ถูกต้องนะครับ แต่ถูกเผยแพร่ไปโดยที่ผู้เผยแพร่เนี่ยไม่ได้มีเจตนาร้าย คือแบบซึ่งอาจจะแบบขัดกับคำของเขาหน่อยเนาะเพราะแบบข้อมูลปลอม ถ้าเราฟังแค่แบบจากภาษาไทยคิดดูแบบเออข้อมูลปลอม ก็คือแบบเหมือนปลอมมาโดยมีเจตนาร้ายนะ แต่ถ้าแบบตามความหมายที่เขาบัญญัติไว้คือแบบคนที่เผยแพร่เนี่ยไม่ได้มีเจตนาร้ายครับผม ครับลองไปหน้าไปหน้าต่อไปเลยครับ ซึ่งข้อมูลปลอมพวกนี้เนี่ยถ้าให้ยกตัวอย่างก็คือแบบอย่างเช่นข้อมูลที่เผยแพร่ไปแล้วแบบมีการแก้ไขทีหลัง แต่ทีนี้คนที่เผยแพร่ไปแล้วเนี่ยอาจจะไม่ได้ติดตามหรืออาจจะไม่ได้รู้จึงทำให้ไม่ได้แก้ไขครับทำให้ข้อมูลที่แบบผิดยังไม่ได้ถูกแก้ไขเนี่ยแพร่กระจายไปอย่างกว้างขวางครับผมแต่คือคนที่เผยแพร่เนี่ยไม่ได้มีเจตนาร้าย ครับไปต่อไปเลยครับ ต่อไปคือข้อมูลบิดเบือนแล้วก็แบบข่าวปลอมนะข่าวปลอมนี่ก็คือแบบข่าวที่ข้างในเนี่ยมีข้อมูลปลอมและข้อมูลบิดเบือนอยู่ครับส่วนข้อมูลบิดเบือนเนี่ยก็คือแตกต่างจากข้อมูลปลอมนะถึงคำมันอาจจะแบบคล้ายๆกัน ข้อมูลบิดเบือนเนี่ยก็แบบให้อารมณ์คล้ายๆกับตรงตัวตามภาษาไทยเลยนะถ้าแบบมันถูกบิดเบือนก็คือต้องแบบถูกบิดเบือนเพื่อแบบให้เกิดอะไรสักอย่าง อาจจะถูกบิดเบือนด้วยเจตนาอะไรไม่ดีโดยคำบัญญัติเนี่ยเขาบัญญัติไว้ว่าคือข้อมูลที่เป็นเท็จที่ถูกสร้างขึ้นโดยมีเจตนาที่จะหลอกลวงครับผมซึ่งข้อมูลส่วนนี้เนี่ยจะแบบพบเห็นได้บ่อยมากใน วงการการเมืองครับผม ครับไปหน้าต่อไปเลยครับ แล้วก็แบบตัวอย่างของข่าวปลอมแล้วก็แบบพวกข้อมูลบิดเบือนเนาะก็แบบส่วนใหญ่เป็นพวกการเมืองหรืออาจจะเป็นแบบพวกสแกมเมอร์เข้ามาหาช่องโอกาสเพื่อให้ตัวเองได้เงินครับไปหน้าต่อไปครับผม นี่ครับก็แบบนี่คือตัวอย่างของข้อมูลบิดเบือนเนาะลองดูรูปแรกกันก่อนเลย รูปแรกครับอนุทินประกาศจะเป็นนายกจนครบวาระอีกปีสองปี อันนี้ก็เป็นกับ ซึ่งดูจากรูปเนี่ยมันดูน่าเชื่อถือไหมคือแบบถ้าดูแค่รูปเนาะเป็นรูปของคุณอนุทินแล้วก็แบบเท็กซ์ขึ้นมาอย่างเงี้ยมันไม่ได้มีข้อมูลไม่ได้มีวันที่ไม่ได้มีแบบว่าใครเป็นคนเผยแพร่อะไรเลยนะลองดูไปรูปต่อไปครับผม อันนี้รอบนี้เป็นโพสต์ Facebook นะครับผม ถ้าดูจากที่แบบคนโพสต์โพสต์ในกลุ่มเรวัตกลิ่นเกษตรแฟนคลับเป็นแบบกลุ่มแฟนคลับเนาะ แล้วก็เนื้อหาก็แบบคล้ายๆกับรูปเมื่อกี้อนุทินอ้อนวอนประชาชนขอต่อวาระครบสี่ปีครับลองดูรูปต่อไปครับ ซึ่งไอ้รูปพวกนี้มันแน่นอนอยู่แล้วมันไม่ใช่ข่าวจริง มันไม่น่าเชื่อถือเลย เป็นรูปคุณอนุทินแล้วก็ข้อความอะไรก็ไม่รู้ที่แบบเขาพูดจริงหรือเปล่าผมแบบมันไม่มีซอสเลย ส่วนรูปที่สามเนี่ยเป็นรูปของข้อแบบคอมเมนต์ใน X นะครับว่าแบบคิดเห็นยังไงกับรูปนี้ซึ่งส่วนใหญ่ก็จะแบบมีต่อว่าคุณอนุทินมีแซะมีเหน็บแนมมีประชดบ้างก็แบบ เชื่อกันไปแล้วทั้งที่มันแบบไม่ใช่ข้อมูลจริงๆครับผมนี่ก็เป็นแบบตัวอย่างของข้อมูลบิดเบือนครับผม ไปหน้าต่อไปครับ ส่วนอันนี้เนี่ย ก็คือโพสต์ของสำนักข่าวเนาะที่ออกมาแก้ข่าวว่าไอ้รูปพวกนี้ข่าวพวกนี้เนี่ยมันไม่ใช่ความจริงเลย โดยคนที่ออกมาแบบทำแก้ต่างอันนี้คือโฆษกของ กระทรวงการศึกษาอะไรสักอย่างผมไม่แน่ใจผมลืมแล้ว คือสามารถ search ในตอนนี้ได้เลยแบบแค่พิมพ์ไปว่าคุณอนุทินยื่นขอต่ออายุรัฐบาลขอต่อวาระเนี่ยมันจะขึ้นมาทันทีครับว่าเป็นข่าวปลอม ครับไปหน้าไปเลยครับ ต่อไปคือความเหลื่อมล้ำทางข้อมูลนะครับ อันนี้มันเป็นแบบหนึ่งในสาเหตุที่ทำให้พวกข่าวปลอม พวกข้อมูลบิดเบือนหรือข้อมูลปลอมเนี่ยจะแบบสามารถแพร่กระจายได้เร็ว แล้วก็ทำให้เกิด ความอันตรายต่อสังคมเนี่ยทำให้คนเนี่ยเชื่อก็คือแบบความเหลื่อมล้ำทางข้อมูลนะครับ ก็ ถ้าอธิบายง่ายๆคือแบบคนเราเนี่ยแต่ละคนเนาะในแบบในแบบประเทศไทยเนี่ยแต่ละคนมันก็แบบไม่เหมือนกันบางคนอาจจะมีมือถือบางคนถ้าแบบลำบากมากๆไม่สามารถเข้าถึงอินเทอร์เน็ตได้เขาก็จะพลาดข้อมูลข่าวสารอะไรไปหลายๆส่วนครับผม ซึ่งไอ้ความเหลื่อมล้ำทางข้อมูลเนี่ยมันไม่ได้จำกัดอยู่แค่ที่ว่าคนที่มีโทรศัพท์หรือมีแค่คอมหรือแบบมีเน็ตไม่มีเน็ตอะไรนะครับแต่รวมถึงทักษะในการที่แบบตรวจสอบวิเคราะห์สื่อด้วยครับผม ซึ่งไอ้การที่ ขาดสื่อเนี่ยมันก็แบบทำให้ข่าวปลอมเนี่ยกระจายได้เร็วขึ้นเนาะซึ่งมันก็แบบก่อปัญหาครับ ไปหน้าต่อไปครับผม แบบตัวอย่างความเหลื่อมล้ำข้อมูลก็ถ้ายกตัวอย่างง่ายๆก็คงจะเป็นแบบขาดเทคโนโลยีแล้วก็แบบพวกคนผู้สูงอายุมากๆหรือไม่ก็เด็กมากๆจนขาดทักษะเหล่านี้ยังไม่คุ้นชิน หรือไม่ก็ตั้งบ้านภูมิลำเนาอยู่ในที่ที่แบบห่างไกลจนแบบไฟฟ้าอาจจะไม่เข้าเลยซึ่งเดี๋ยวนี้ก็แบบน่าจะไม่ค่อยมีแล้ว ครับไปหน้าต่อไปเลยครับ ต่อไปก็จะเป็นแนวทางการแก้ไขเพื่อรู้เท่าทันสื่อครับ โดยการรู้เท่าทันสื่อก็แบบ ก็น่าจะเข้าใจกันดีแล้วคือความสามารถในการเข้าถึงวิเคราะห์ตรวจสอบประเมินค่า แล้วก็ความสร้างสรรค์ของสื่ออะไรต่างๆไม่ว่าจะเป็นรูปวิดีโอก็ตามครับ ต่อไปครับผม โดยแนวทางปฏิบัติเพื่อเสริมสร้างเนี่ยเราก็แบบมีประมาณมีห้าขั้นตอนนะอย่างแรกก็คือแบบเบสิกที่สุดเลย เห็นคนโพสต์เห็นคนแชร์เห็นข่าวอะไรเราต้องดูก่อนว่าใครเป็นคนแชร์ใครเป็นคนเผยแพร่ข่าวนี้ ก็ต้องเช็คก่อนว่าใครคือผู้เผยแพร่เป็นองค์กรหรือแบบคนที่น่าเชื่อถือแค่ไหน แล้วก็แบบที่สำคัญที่สุดเลยนะอย่าเชื่อทันทีแค่เพราะว่ายอดไลค์อ่ะมันหรือยอดแชร์มันเยอะ อันนี้คือแบบสำคัญมากเลยเพราะแบบคนส่วนใหญ่มักจะแบบคอยตามความคิดเห็นหรือว่าเอ่อเรียกว่าอะไรนะ ความคิดเห็นแล้วก็แบบภาพลักษณ์ที่แบบคนส่วนใหญ่เห็นกันแบบคนอื่นเห็นด้วยเงี้ยเออเราก็เออน่าเห็นด้วยเนาะน่าจะจริงอย่างเงี้ยไม่ดีเลยแย่มากๆเลยนะครับเราต้องตัดสินใจด้วยตัวเองนะแล้วก็แบบเช็คกันให้ดีก่อนครับไปขั้นตอนต่อไปครับผม ไว้เลยเลยครับขั้นตอนต่อไปเนี่ยคือรอบแรกอะเราดูแล้วใช่ไหมว่าใครเป็นคนเผยแพร่มีวันที่มีซอสอะไร ชัดเจนไหมแต่ทีเนี้ยต่อให้แบบคนที่เผยแพร่เนี่ยเป็นคนที่แบบอาจจะน่าเชื่อถืออาจจะเป็นองค์กรหรืออาจจะเป็นแบบหน่วย เป็นบริษัท เรียกว่าอะไรเป็นสื่อที่น่าเชื่อถือก็ตามเนี่ยเราก็ต้องเช็คเนื้อหาอีกนะครับว่าเนื้อหาที่เขาเอามานำเสนอเนี่ยมันเป็นไปได้ไหมมันเป็นเรื่องจริงไหมต้องอ่านให้ละเอียดนะครับแล้วก็ถ้าอ่านแค่หัวข่าวเนี่ยอันตรายมากเลยนะเพราะว่าพวกสื่อเนี่ยมักจะทำการพาดหัวข่าวเนี่ยที่เป็นแบบ clickbait นะ แบบ ชักจูงไปในทางที่อาจจะแบบ ไม่เกินจริงอาจจะแบบไม่ใช่ตรงไปตามเนื้อหาข่าวจริงครับ เขามักจะแบบใส่ภาษาที่แบบชักจูงอารมณ์ของเราเนี่ยให้ คล้อยตามไปกับข่าวของเขา ซึ่งสิ่งเราควรทำคืออ่านให้ละเอียดนะครับ แบบมีว่าจะมีคนแบบพูดใช่ไหมว่าคนไทยอ่านหนังสือปีหนึ่งโควต้าแค่สามบรรทัด อันนี้ก็ผมก็คิดว่าอาจจะจริงสำหรับใครบางคน คือถ้าจริงสำหรับใครบางคนนี่อยากให้รีบแก้โดยด่วนเลยนะครับ อันตรายมากๆเลย ถ้าเป็นไปได้ก็ต้องอ่านให้ครบแล้วค่อยมาดูนะครับว่าข่าวเนี่ยมีรายละเอียดน่าเชื่อถือมากน้อยแค่ไหนครับไปขั้นตอนต่อไปเลยครับ ขั้นตอนต่อไปก็คือการเปรียบเทียบแล้วก็ตรวจสอบข้อเท็จจริงนะครับ คือยิ่งในยุคปัจจุบันเนี้ยในโลกออนไลน์เนาะ digital media อะไรพวกเนี้ยไม่ว่าใครก็โพสต์ได้ ในข่าวในหนึ่งประเด็นเนี่ยคนที่ออกมาเผยแพร่เนี่ยก็จะมีหลายหลายเจ้ามากๆเลยหลายสื่อ สิ่งที่เราทำได้ก็คือการเอาข่าวแต่ละเจ้าเนี่ยมาเทียบกันนะครับว่ามันแตกต่างกันมากน้อยแค่ไหน ข่าวสำนักหนึ่งกับอีกสำนักหนึ่งเนี่ยอาจจะแบบแตกต่างกันราวฟ้ากับเหวเลยก็ได้นะขึ้นอยู่กับว่าคนที่เผยแพร่เนี่ยมีอคติ มีข้อมูลหรือว่ามีความเชื่อเนี่ยคิดเห็นยังไงกับข่าวส่วนนี้นะครับ แล้วก็ไม่ใช่แค่ข่าวที่เป็นพวกพารากราฟเท่านั้น ถ้าเป็นรูปแล้ววิดีโอเนี่ยเรายังสามารถแบบ ถ้าง่ายๆที่สุดเลยก็คือ Google นะครับ Reverse Image Search เราสามารถเอาแบบไปหาได้ว่ารูปเนี้ยมีที่มามาจากที่ไหน เป็นรูปจริงหรือเปล่า ถ้าเราไป search แล้วแบบเฮ้ยมันไม่มีขึ้นหรือมันมีแล้วมันแตกต่างกันเงี้ยเราก็จะจะเอะใจได้ว่าข่าวนี้ข่าวจริงหรือข่าวปลอมครับไปขั้นตอนต่อไปครับ ต่อไปก็คือการระงับส่งต่อเนาะ อันนี้ก็สำคัญเหมือนกันมากๆเลย เราเห็นข่าวข่าวหนึ่ง แล้วเราตรวจสอบ แล้วเราไม่สามารถพิสูจน์ได้ว่ามันจริงไหม เราไม่ควรส่งต่อนะครับ แบบคือการส่งต่อไงที่มันอันตรายมากเลยคือ เพราะมันจะมีแบบ คนจำนวนหนึ่งหรือแบบกลุ่มหนึ่งเนี่ยที่แบบส่งต่อ เพราะว่า ไม่ได้มีเจตนาร้ายครับแบบถึงมันจะไม่จริงถึงรู้ว่าไม่จริงเนาะเราแค่ส่งไปให้เขาดูแล้วบอกว่าเอ้ยข่าวนี้มันไม่จริงนะ แต่ทีเนี้ยพอมันแบบเผยแพร่ไปแล้วแบบโพสต์หรือแชร์ไปแล้วเนี่ยมันก็มีโอกาสที่จะก่อให้เกิดความเสียหายครับ บางคนอาจจะเชื่อจริงๆ บางคนเนี่ยอาจจะขาดความทักษะเรื่อง Media Literacy อาจจะแบบไตร่ตรองได้ไม่ดีพอจนเชื่อไปอาจจะก่อให้เกิดความเสียหายวงกว้างได้เลยนะครับเพราะฉะนั้นก็ระงับนะครับ อย่าเพิ่งส่งต่อเช็คให้ดีก่อน ครับไปข้อต่อไปเลยครับ สุดท้ายก็คือพัฒนาทักษะดิจิทัลนะครับ คือก็โลกเราเนาะทุกๆปีเทคโนโลยีไม่ว่าอะไรก็ตามเนี่ยเปลี่ยนผ่านตลอด ที่เห็นชัดที่สุดก็เทคโนโลยีเนาะไม่ว่าจะเป็นแบบ เอ ไอ หรือว่าแอปพลิเคชัน อย่างในปัจจุบันตอนเนี้ย เอ ไอ อ่ะสามารถทำรูปแล้วก็คลิปวิดีโอได้เนี่ยแบบเหมือนจริงมากๆเลยเหมือนที่แบบผมให้เปิดดูคลิปตอนแรกอะนะที่แบบเป็นคุณสตีเฟนฮอว์กิงอ่ะซึ่งแบบถ้าผมว่ามันดูเหมือนจริงมากเลยนะถ้าเทียบกับแต่ก่อนนี่คือแบบต่างกันราวฟ้ากับเหวเลย แล้วก็นอกจากเรื่องไอ้ข้อมูลแบบคลิปวิดีโอ เอ ไอ ที่เราเรียกว่า Deepfake พวกนี้เนี่ยมันก็จะมีเรื่องของ คือโซเชียลมีเดียอัลกอริทึมพวกนี้มันก็จะมักจะโชว์มันจะแบบเรียนรู้พฤติกรรมของเราเนาะเราสนใจอะไรเราชอบอะไรเรากดไลค์อะไรเนี่ยมันก็จะมักจะโชว์สิ่งที่เราชอบเนี่ยขึ้นมาซึ่งมันก็จะก่อให้เกิดแบบปรากฏการณ์เรียกว่าแบบ echo chamber ก็คือแบบเราจะเห็นแต่แบบข่าวที่เราชอบที่เราเห็นด้วยไปโดยปริยายเนี่ยซ้ำๆซ้ำๆซ้ำๆจนทำให้เราเนี่ยเอ่อจนทำให้เราเนี่ยขาดการไตร่ตรองขึ้นมา แบบเราเห็นข่าวที่มันแบบเราเชื่อไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆจนแบบเราติดนิสัยแบบว่าเออสิ่งที่เราเห็นเนี่ยมันน่าจะเป็นของจริงแน่ๆเลยน่าจะเป็นเรื่องจริงซึ่งอันนี้ก็อันตรายมากๆเลยครับเพราะเราควรที่จะพัฒนาทักษะดิจิทัลเนี่ยให้มากๆให้ติดตามไปได้ เรื่อยๆครับผมครับต่อไปครับ ครับก็โดยสรุปเนาะ Media Literacy เป็นทักษะที่สำคัญมากในยุคปัจจุบันนะ มันซึ่งแบบหลายคนอาจจะคิดว่ามันเป็นเรื่องเล็กซึ่งจริงๆเนี่ยไม่ใช่เลยไอการมีทักษะนี้เอาไว้เนี่ยเป็นสิ่งที่สำคัญมากๆในโลกปัจจุบัน เราจะสามารถจะได้แบบรอดพ้นจากเจอข้อมูลปลอมข้อมูลบิดเบือนเงี้ยแล้วก็จะแบบไม่ตกเป็นเหยื่อของพวกพวกสแกมเมอร์นะครับเพราะว่าคนส่วนใหญ่ที่เผยแพร่ข้อมูลปลอมข้อมูลเท็จอะไรพวกเนี้ยมักจะแบบต้องการช่องโหว่ในการทำ แบบทำเงินพูดตรงๆเลยแล้วกันเขาแบบอาจจะอยากหลอกเอาเงินหรือเอาอะไรก็ตามข้อมูลส่วนตัวเนี่ย สามารถแบบบางทีข้อมูลส่วนตัวถ้ามีแบบมากๆแล้วก็แบบหลุดมาเนี่ยสามารถเอาไปขายได้ด้วยเพราะงั้นการที่จะพัฒนาทักษะนี้เนี่ยสำคัญมากๆนะครับแล้วก็เราควรจะใช้สื่อเพื่อสร้างประโยชน์ร่วมกันในสังคมครับผม ครับไปต่อไปเลยครับ อ่าต่อไปก็จะเป็นช่วงแลกเปลี่ยนนะครับ ผมอยากถามกับทุกคนว่า ไอเหตุการณ์ที่เกี่ยวกับ Media Literacy พวกนี้เนี่ย ทุกทุกคนเนี่ยเคยเจอกับตัวเองไหม คือก็แบบหลายคนคิดว่าถ้าเป็นแค่เรื่องรูป เอ ไอ หรือแบบ รูปตัดต่ออะไรพวกนี้ก็คือแบบไม่ใช่นะครับมันก็แบบรวมถึงพวกสแกมเมอร์ด้วย ก็ถ้าให้ยกตัวอย่างก็แบบกรณีของผมก็คงจะเป็นเรื่องของแม่ คือเชื่อว่าหลายคนเนี่ยน่าจะรู้จักคุณกันจอมพลังนะครับ คนที่แบบเกี่ยวข้องกับมูลนิธิกันจอมพลังคือเขาไม่ใช่ประธานมูลนิธิด้วยซ้ำแต่ใช้ชื่อเขาเขาแบบเออเรียรายเงินไปช่วยทหารที่ชายแดนเนาะแม่ผมมาชอบเขามาเลย คือผมก็ก็คิดว่าการทำของเขาเนี่ยเป็นการกระทำที่ดีนั่นแหละแต่ว่ามันมีกลุ่มกลุ่มหนึ่งกลุ่มใน Facebook เนี่ยชื่อว่าข่าวกันจอมพลังนะ ก็เป็นแต่แบบมันเป็นกลุ่มที่คุณกันจอมพลังออกมาประกาศแล้วว่าแบบเขาไม่ได้เป็นคนดูแลคนคืออาจจะเป็นแฟนคลับดูแลซึ่งข้างในเนี่ยมันเต็มไปด้วย fake news เต็มไปหมดเลยนะหนึ่งในนั้นก็คือรูปของคุณกันจอมพลังเนี่ยที่ได้รับกำลังใจจากบุคคลภายนอกแบบต่างประเทศบ้างวงการอื่นบ้างเนี่ยมายื่นกระดานแล้วแบบเขียนว่ามอบเงินบริจาคให้กับคุณกันจอมพลังติดตามมานานมากแล้วอยากจะสนับสนุนซึ่งรูปพวกนี้มันแบบมันเป็นไปไม่ได้เลยนะมันมีทั้งแบบพี่โตริคาโดไมลอสมีนักฟุตบอลซึ่งแบบเขาไม่น่าจะมาได้ซึ่งมันเป็นรูป เอ ไอ อ่ะแล้วก็ตัดต่อ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ผมก็เลยพยายามจะเตือนแม่นะ แล้วแบบแม่ผมก็แบบว่าผมอ่ะแล้วก็ตอบกลับมาว่าไม่รู้แม่ก็เชื่อแค่คนที่ ทำดีแม่เชื่อพูดตอบผมอย่างเงี้ยผมสิ้นหวังมาเลย ก็แบบคนอื่นเนี่ยมีใครที่แบบมีเคยเจออะไรมากับตัวเองไหมถ้าแบบอยากแลกเปลี่ยนก็สามารถแลกเปลี่ยนกันได้เลยนะครับ เปิดโอกาสครับผม
เจอครับเจอครับ
แล้วเจอเจออะไรครับผมคุณสุวรรณคำ
เด็กเด็กสองขวบขายขายกับข้าวใน TikTok ครับยายผมเชื่อครับ
ขายกับข้าวใน TikTok แบบขายขายที่ไหน
ขายตลาดนะครับ
อืมแล้ว
แล้วยายผมก็บอกว่าเอ้ยทำไมไม่เอาอย่างเขาเลย
อืม
เด็กสองขวบอะครับขายกับข้าวครับ
เด็กสองอ๋อเด็กสองขวบขายกับข้าวเป็นคลิป เอ ไอ อะนะ
ใช่ใช่ใช่
อ๋อเออเป็นไปไม่ได้นะแล้วแบบคลิป เอ ไอ พวกนี้ก็แบบมีแมวทำกับข้าวอะไรพวกนี้ด้วยนะครับแล้วแบบคนอื่นมีไหมครับ อ่าก็น่าจะไม่มีแล้วก็ไม่เป็นไรครับผมก็ไปช่วงต่อไปกันเลยครับ ก็เข้าสู่ช่วงที่ทุกคนรอคอยครับผมกับกิจกรรม Kahoot แข่งขันกันนะแล้วก็แย่งชิงรางวัล